ไปโอดิโอและน้องๆทุกคน ไปถึงเวียดนามแล้วนะ ไปเที่ยวกันเที่ยวด้วยทำงานด้วยเนาะน่ามีคอนเสิร์ตด้วย เห็นว่าเป็นมินิคอนเสิร์ตหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ ให้น้องไปเที่ยวนั่นแหละ ดูแต่งตัวอย่างเท่ออร่ามากเนาะ นางดูดีมาก และนางเอ็นดูนางแซวน้องด้วยนะ แซวซอยตันแต่งตัวมาเที่ยวคือแบบ เหมือนจะไปเมืองหนาวอะไรเงี้ยแซวน้องๆ ดูสิเท่อะบุ๋มชอบอะชอบลุคการแต่งตัวของน้องปายมาก ดูน่ารักดีเท่ดี เนาะ ดูแบบ ดูผู้ดีผู้ดี <laughs> แต่งยังไงก็รอดค่ะ คนคนนี้แต่งยังไงก็รอดค่ะ น้องไปถึงเวียดนามกันแล้วไปเที่ยวกันแล้วสนุกสนานกันเลยทีเดียว ไม่ต้องห่วงนะ รู้อยู่ ไม่ต้องห่วงนะ บอกคนกรุงเทพบอกคนขอนแก่นบอกคน ที่อยู่เป็นห่วง ไม่ต้องห่วงนะ ซอยตันไป ไม่ต้องห่วงซอยตันไปเป็นเพื่อนน้อง น่ารัก ไม่เหงาแน่
ไม่ได้ เหี้ย ไม่เกลียด
เห็นนั่นเนี่ย อย่าอีมัน
ไม่น่ารัก
เดี๋ยวก็หลอกเจ้า
นั่นผู้เดียวพ่อมาเนี่ย
ผมก็อยาก ชีวิตทั้งชีวิตนี้ผมไม่เคยโดนใครหลอกครับ
ยันผีอุ่ม
ต้องนั่ง
เป็นแฟนครับ เจอหน้าเจี๊ยบแล้ว ถ้าเจอหน้าไอ้เจี๊ยบแสดงว่ามาถูกทางแล้วครับ
ใช่ครับ
มาส่งเหรอ เดินมาส่งเธอ แก่แก่ เดี๋ยวไปนะครับทุกคนบ๊ายบายเจอกันบ๊ายบายนะคะสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
เจอกันครับ บ๊ายบายเดินทางปลอดภัยนะเที่ยวให้สนุกนะครับ
บ๊ายบาย มองตลอด24 ชั่วโมงแล้ว
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับคนสวย
สู้หูตีเสร็จหน้ามันห้วน
มันก็ได้อยู่
เอาค่อยถอดค่อยถอด
ถ่ายครึ่งตัวบนกันนะ
แต่งตัวจะไปไหนเนี่ย
หนึ่งหนึ่ง
โด
ก็ดูกล้องดิ หนึ่งสองสองสาม action เท่ๆนะครับ